พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1085 รางวัลและการลงโทษ เมื่อเย่ฟู่เทียนมาถึงพระราชวังของจักรพรรดิเซี่ยมีสาวใช้รออยู่ข้างนอกพร้อมที่จะนำทาง อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้พาเย่ฟู่เทียนไปที่วังของราชินีเสี่ยวแต่ไปที่ห้องนั่งเล่นของเซียชิงหยวนแทน บนสะพานหินเย่ฟู่เทียนเห็นเซเยชิงหยวนยืนอยู่ที่นั่นและที่วิหารถัดจากทะเลสาบฝั่งตรงข้ามมีรูปที่สง่างามยืนอยู่อย่างเงียบๆด้านหลังหันหน้าไปทางเย่ฟู่เทียนมือเรียวโบกไปมาเหนือทะเลสาบดูเหมือนกำลังให้อาหารปลาทองในทะเลสาบ องค์หญิงเย่ฟู่เทียนโค้งคำนับเซียชิงหยวนเล็กน้อยและทักทายเธอ เซียชิงหยวนมองมาที่เขาและกระซิบว่าแม่ของข้าต้องการพบเจ้ามากับข้า ขณะที่เธอกำลังบอกเขาเธอเดินไปที่ปลายอีกด้านของสะพานหินและเย่ฟู่เทียนก็เดินตามเธอไปพวกเขาหยุดที่วิหารริมทะเลสาบที่ซึ่งหมอกอันน่าหลงไหลล่องลอยอยู่ในอากาศเพื่อให้ทะเลสาบดูเหมือนสนางฟ้าจากโลกนี้ แม้ว่าร่างที่ยืนอยู่หน้าทะเลสาบจะเป็นเพียงมุมมองจากด้านหลังแต่ก็ยังมีอากาศบริสุทธิ์อันสูงส่ง เธอหันกลับมาอย่างช้าๆเผยให้เห็นความงามที่ไม่มีใครเทียบได้ของอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยซึ่งมนุษย์ไม่กล้าละสายตา อย่างไรก็ตามราชินีเสี่ยวในขณะนี้มีรอยยิ้มที่อ่อนโยนบนใบหน้าของเธอและดูเหมือนจะไม่สามารถเข้าถึงได้แต่อารมณ์นั้นมาจากส่วนลึกข้างในและไม่สามารถปกปิดได้แค่ยืนอยู่ต่อหน้าเธอก็เพียงพอแล้วที่คนส่วนใหญ่ในอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยจะรู้สึกกดดัน เย่ฟู่เทียนทักทายสมเด็จพระราชินีของเธอเย่ฟู่เทียนโค้งคำนับและแสดงความเคารพ ไม่จำเป็นต้องใช้ระเบียบการราชินีเสี่ยวพูดเบาๆข้าได้ยินชิงหยวนพูดถึงการต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่าและเธอให้ความดีความชอบเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะผู้ช่วยเหลืออาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยเพียงอย่างเดียวเพื่อให้ได้รับชัยชนะ1ครั้งในทุกๆ10ครั้ง การต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่าและบาดเจ็บน้อยที่สุดจากการต่อสู้ครั้งก่อนทั้งหมดการชนะด้วยต้นทุนที่น้อยที่สุดนั้นมีค่ามาก นั่นเป็นหน้าที่ของเราในฐานะผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของอาณาจักรเย่ฟู่เทียนกล่าวพร้อมกับก้มศีรษะ หากมีความสามารถที่จำเป็นในการทำเช่นนั้นราชินีเสี่ยวกล่าวด้วยรอยยิ้มในการต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่าทุกครั้งจะมีผู้ฝึกตนของอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยจำนวนเท่าใดที่ต้องการบรรลุการกระทำอันรุ่งโรจน์แต่ก็มีน้อยคนที่สามารถทำได้อย่างที่เจ้าทำ แม้ว่าชิงหยวนจะเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้แต่ชัยชนะของการต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่าก็ยังไม่แน่นอน ท้ายที่สุดฝ่ายตรงข้ามของเราก็เป็นอาณาเขตของราชวงศ์ด้วยความสำเร็จของเจ้ายังหมายความว่าเจ้าโดดเด่นที่สุดในการต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่า คำชมของราชินีที่ข้าไม่กล้ายอมรับเย่ฟู่เทียนกล่าว ความเจียมตัวที่มากเกินไปนั้นคล้ายกับความอวดดีเจ้าสมควรได้รับการยกย่องราชินีเสี่ยวกล่าวต่อและข้าบอกไปแล้วว่าไม่ต้องการระเบียบการดังนั้นทำไมเจ้ายังคงก้มศีรษะและไม่มองมาที่ข้าเจ้าคิดว่าข้าแก่และน่าเกลียดไหม เย่ฟู่เทียนถอนหายใจในหัวใจของเขาราชินีเสี่ยวไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเสี่ยวเซิงแต่อย่างใดแต่กลับยกย่องเขาอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอารมณ์ขันและขี้เล่นท้ายที่สุดในฐานะความงามอันดับหนึ่งของอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ยใครจะกล้าละเลยราชินีเสี่ยวที่แก่แล้ว ราชินีองค์นี้ยากยิ่งกว่าที่จะรับมือ เมื่อมองขึ้นไปเย่ฟู่เทียนเห็นความงามที่สามารถถล่มเมืองได้ตอบว่าข้าไม่กล้า ดวงตาของราชินีเสี่ยวจับจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าที่ตระกูลเสี่ยวเจ้าไม่ได้ถูกจำกัดจริงๆแล้วเจ้าค่อนข้างสบายใจที่จะทำสิ่งที่เจ้าต้องการ จากนั้นเจ้าเข้าสู่สวรรค์หลี่เหินไปถึงชั้นที่33ของสวรรค์และเอาชนะหวังชวนต่อหน้าประมาจารย์ดาบหลี่เหินในตอนนี้เจ้าค่อนข้างไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เจ้าทำอย่างระมัดระวังแบบนี้เป็นเพราะเจ้ามีอะไรกับข้าหรอ ราชินีมีความโดดเด่นและสูงส่งที่สุดข้าไม่กล้าดูหมิ่นเย่ฟู่เทียนกล่าว ราชินีเสี่ยวมองเย่ฟู่เทียนอย่างเคร่งขรึมและกล่าวว่าแล้วทำไมข้าได้ยินมาว่าเจ้าไร้ยางอายกับลูกสาวของข้า เย่ฟู่เทียนดูสับสนอย่างสิ้นเชิง เขาเหลือบมองเซียชิงหยวนที่อยู่ข้างๆเขาและเห็นว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไร ลืมมันไปเถอะเจ้าหวังคำพูดดั่งทองคำล้ำค่ากว่าข้าราชินีเสี่ยวพูดอย่างอ่อนโยนแต่ชิงหยวนไว้ใจเจ้าและฝ่าบาทได้ประทานตำแหน่งเพิ่มเติมแก่เจ้า ข้าสันนิษฐานว่าเขาปรารถนาว่าเจ้าจะเป็นผู้ช่วยในอนาคตสำหรับชิงหยวนที่ชั้นสวรรค์33ในสวรรค์หลี่เหินแม้ว่าปรมาจารย์ดาบหลี่เหินจะให้ยืมแก่เย่อูเฉินแต่ก็มีความตั้งใจที่จะปกป้องเจ้า ผู้คนมากมายเห็นคุณค่าของเจ้าข้าแน่ใจว่าเจ้าจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวังแม้ว่าชิงหยวนได้ให้รางวัลแก่เจ้าสำหรับการต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่าแต่ก็ไม่ครอบคลุม ข้าได้ยินมาว่าชิงหยวนได้สัญญาว่าจะมีงานฝีมือหุบเขาเมฆสวรรค์ให้กับผู้คนในเก้ารัฐข้าจะสั่งให้พวกเขาเร่งงานเป็นการส่วนตัวเพื่อไม่ให้พวกเขากล้าที่จะล่าช้า นอกจากนี้ข้ายังได้ยินมาว่าเจ้าได้เดินทางไปยังภูเขาซวนจิด้วยความตั้งใจที่จะแลกเปลี่ยนวิธีการฝึกฝน เพื่อหลีกเลี่ยงกระบวนการที่ยุ่งยากเช่นนี้ชิงหยวนได้อนุญาตให้เจ้าเข้าสู่วังของจักรพรรดิเซี่ยได้อย่างอิสระ ข้าจะอนุญาตให้เจ้าเข้าไปในโถงทองคำแห่งดอกบัวในวังทั้งหมดยกเว้นชั้นที่9เจ้าสามารถมาและไปได้ตามต้องการนอกจากนี้เจ้าอาจเลือกข้อพระคัมภีร์สิข้อกัดลอก ราชินีเสี่ยวมองไปที่เย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าด้วยวิธีนี้เจ้าไม่ต้องไปที่อื่นเพื่อแลกเปลี่ยนการฝึกฝนในอนาคตและเพื่อนของเจ้าก็มีวิธีที่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะสนับสนุนการฝึกฝนของพวกเขาและเดินหน้าต่อไป ท้ายที่สุดพวกเขามีส่วนสนับสนุนอย่างมากในการต่อสู้เพื่อดินแดนว่างเปล่าโดยยึดเมืองจักรพรรดิหลี่และยึดธงจักรวรรดิของพวกเขาดังนั้นนี่คือรางวัลสำหรับความสำเร็จของพวกเขา เมื่อเซียชิงหยวนได้ยินคำพูดของราชินีเสี่ยวเธอเหลือบมองไปที่แม่ของเธอสีแปลกๆแวบผ่านดวงตาที่ชัดเจนของเธอ โถงทองคำแห่งดอกบัวในวังของจักรพรรดิซียออาจกล่าวได้ว่าเป็นสถานที่ล้ำค่าที่สุดแห่งหนึ่งในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยทั้งหมดเทียบได้กับสุสานอันล้ำค่าใดๆและหลายคนถึงกับคิดว่าเป็นสถานที่ที่มีค่าที่สุดของทั้งหมด แม้กระทั่งเธอตั้งแต่เริ่มต้นการฝึกฝนนอกเหนือจากสิ่งที่จักรพรรดิพ่อของเธอสอนไว้เวลาส่วนใหญ่ของเธอถูกใช้ไปในโถงทองคำแห่งดอกบัวเพื่อแสวงหากรรมอย่างรู้ ในวังของจักรพรรดิเซี่ยมีบางคนที่เป็นขั้นนักบุญที่ทรงพลังอย่างยิ่งพวกเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์แต่พวกเขาเต็มใจที่จะเข้าไปในวังของจักรพรรดิเซี่ยเพื่อรับใช้พ่อของเธอบางคนก็ทำเช่นนั้นสำหรับโถงทองคำแห่งดอกบัว แม้จะมีตำแหน่งเป็นเจ้าหญิงแต่เธอก็ไม่มีอำนาจที่จะให้รางวัลแก่ผู้อื่นในการเข้าสู่โถงทองคำแห่งดอกบัวเพื่อฝึกฝน มีเพียง3คนที่มีอำนาจนี้และพวกเขายังต้องได้รับความยินยอมจากจักรพรรดิ ใครๆก็คิดได้เพียงว่ารางวัลนี้ยิ่งใหญ่เพียงใด คงจะดีถ้าเย่ฟู่เทียนเป็นเพียงคนเดียวที่จะได้รับรางวัลนี้แต่แม่ของเธอบอกว่าเย่ฟู่เทียนสามารถถอดสำเนาวิธีการของโถงทองคำแห่งดอกบัวเพื่อให้เพื่อนร่วมงานที่ใกล้ชิดของเขาได้ฝึกฝน นี่หมายความว่าสิ่งนี้สามารถส่งต่อไปยังผู้ฝึกตนของพระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์ของรัฐแห้งแล้งการบริจาคแบบนี้หายากมากที่จะพูดเด็กนอนหนูไม่โทออ่างยอยักษ์ นี่หมายความว่าจักรพรรดิก็เห็นด้วยเช่นกัน ราชินีเสี่ยวได้รับอนุญาตจากจักรพรรดิเซี่ยแล้ว เย่ฟู่เทียนเข้าใจน้ำหนักของรางวัลของราชินีเสี่ยวอย่างชัดเจนเขาสามารถเข้าไปในโถงทองคำแห่งดอกบัวได้ตามต้องการซึ่งหมายความว่านอกจากระดับสูงสุดแล้วเขาสามารถฝึกฝนด้วยวิธีการใดๆก็ได้ที่เขาเลือกและเขายังสามารถสอนวิธี10วิธีแก่ผู้คนในพระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเทียบเท่ากับให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งมรดกแก่พวกเขาในรัฐแห้งแล้ง ค่าตอบแทนดังกล่าวก็ถือว่าไม่มีค่าพอ ขอบคุณราชินีมากเย่ฟู่เทียนโค้งคำนับข้าจะขอบคุณราชินีในนามของผู้คนในพระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์ด้วยสำหรับรางวัลนี้ เย่ฟู่เทียนแอบถอนหายใจอยู่ข้างในนี่เป็นการชดเชยจากราชินีเสี่ยวให้กับผู้คนในพระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ในการต่อสู้ครั้งนี้ผู้คนจำนวนมากจากพระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์ได้รับบาดเจ็บราชินีเสี่ยวต้องรู้จักมัน เอาล่ะเจ้าไปได้แล้วราชินีเสี่ยวพูดอีกครั้ง ตกลงเย่ฟู่เทียนประสานมือและหันหลังเดินจากไป เซียชิงหยวนก้าวไปหนึ่งก้าวอยากจะจับเย่ฟู่เทียนสักสองสามคำแต่แล้วเธอก็ได้ยินราชินีเสี่ยวเรียกออกมาว่าชิงหยวน เซียชิงหยวนหยุดและมองไปที่ราชินีเสี่ยวและได้ยินเธอพูดว่ามาคุยกับข้าสิ เซียชิงหยวนมองไปที่เย่ฟู่เทียนที่จากไปจากนั้นพยักหน้าเบาๆแล้วเดินไปที่ด้านข้างของราชินีเสี่ยวพูดว่ามีอะไรอีกไหมแม่ เจ้าไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของข้าหรือไม่ราชินีเสี่ยวกล่าว เซียชิงหยวนเข้าใจถึงความตั้งใจเบื้องหลังการตัดสินใจของแม่ของเธอเธอไม่เคยพูดถึงเสี่ยวเซิงสักครั้งและไม่ได้อ้อนวอนเขา สิ่งเดียวที่เธอทำคือให้รางวัลกับเย่ฟู่เทียนแต่เย่ฟู่เทียนเป็นคนฉลาดเขาคงไม่เข้าใจผิดว่าเธอตั้งใจ ตอนนี้เย่ฟู่เทียนกำลังมาที่โลกบนเพื่อฝึกฝนในอดีตบรรดาผู้ที่สนิทสนมของเขาต่างมีพรสวรรค์อย่างมาก การติดตามเขาในการฝึกฝนพวกเขาจะได้สัมผัสมุมมองที่กว้างขึ้นสำหรับพวกเขาอะไรคือสิ่งที่ขาดหายไปมากที่สุด ราชินีเสี่ยวกล่าวกับเซียชิงหยวนว่าการขอชีวิตของเสี่ยวเซิงนั้นง่ายกว่ามากแต่สำหรับคนเหล่านี้ในรัฐแห้งแล้งการฝึกฝนนั้นสำคัญกว่าไม่ใช่หรือสำหรับรัฐแห้งแล้งชีวิตของเสี่ยวเซิงจะเท่าเทียมกันหรือไม่ เซียชิงหยวนต้องยอมรับว่าชีวิตของเสี่ยวเซิงไม่คุ้มกับรางวัลที่แม่ของเธอมอบให้เย่ฟู่เทียน ถ้าเลือกได้ใครๆก็เลือกทรัพยากรเหล่านี้เพื่อการฝึกฝน แน่นอนข้าทำสิ่งนี้เพียงเพราะพ่อของเจ้าและเจ้าทั้งคู่เห็นคุณค่าของเย่ฟู่เทียนดังนั้นข้าแค่ทำตามการนำของเจ้ามิฉะนั้นชีวิตของเสี่ยวเซิงก็ไม่คุ้มกับความพยายามทั้งหมดเหล่านี้และพ่อของเจ้าก็จะไม่มีวันยอมให้ข้าทำเช่นนั้น ราชินีเสี่ยวกล่าวว่าแต่อย่างไรก็ตามเขาเป็นเนื้อและเลือดของลุงของเจ้าไม่สำคัญสำหรับคนอื่นๆแต่สำหรับลุงของเจ้านั้นแตกต่างกัน ชิงหยวนปล่อยให้เรื่องนี้จบลงเถิดข้าได้บอกลุงของเจ้าแล้วว่าเสี่ยวเซิงจะไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าไปในวังอีกครั้งและทายาทของตระกูลเสี่ยวจะไม่มีวันเป็นเขาราชินีเสี่ยวกล่าวเสริม เซียชิงหยวนมองไปที่แม่ของเธอแล้วพยักหน้าเบาๆสิ่งที่แม่ของเธอทำนั้นร้ายแรงเกินกว่าที่เธอจะแสดงความคิดเห็นได้อีก หลังจากที่เย่ฟู่เทียนออกจากวังของจักรพรรดิเซี่ยแล้วข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจากพระราชวังที่ราชินีเสี่ยวอนุญาตให้เย่ฟู่เทียนมีเสรีภาพในการเข้าสู่โถงทองคำแห่งดอกบัวภายในพระราชวังจักรพรรดิเซี่ยซึ่งเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดสำหรับการฝึกฝนในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ย นอกจากนี้ราชินีเสี่ยได้สั่งให้หุบเขาเมคาสวรรค์สร้างอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้คนใน9รัฐ ไม่เพียงแค่นั้นแต่เย่ฟู่เทียนยังได้รับอนุญาตให้ใช้10วิธีจากโถงทองคำแห่งดอกบัวและส่งต่อไปยังผู้คนในพระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ยังมีการลงโทษที่จัดการกับเสี่ยวเซิง เสี่ยวเซิงถูกล่อลวงในขณะที่อยู่ในดินแดนว่างเปล่าแอบส่งคำสั่งและส่งบุคลากรทำให้เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆถูกซุ่มโจมตีก้าวไปข้างหน้า เสี่ยวเซิงแห่งตระกูลเสี่ยวไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าไปในวังและค่าใช้จ่ายสำหรับหุบเขาเมคาสวรรค์ในการสร้างเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้คนในเก้ารัฐก็จะจ่ายโดยตระกูลเสี่ยว เมื่อข่าวทั้งสองนี้ออกมาจากวังของจักรพรรดิเซี่ยหลายคนก็ตกตะลึงกับการจัดการของราชินีเสี่ยวในเรื่องนี้ความงามครั้งแรกของอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยได้เลือกใช้รางวัลเพื่อให้เย่ฟู่เทียนไม่มีอะไรจะพูด ในเวลาเดียวกันทุกคนเข้าใจว่าอนาคตของเสี่ยวเซิงอาจจบลงแล้วด้วยรอยเปื้อนดังกล่าวและวังได้สั่งไม่ให้เขาเข้าไปในวังตั้งแต่นั้นมา จุดเน้นของตระกูลเสี่ยวจะไม่ใช่เสี่ยวเซิงอีกต่อไปเว้นแต่ว่าพรสวรรค์ของเขาเองจะเป็นอัจฉริยะที่ไม่ธรรมดาที่เขาไม่ต้องการทรัพยากรทางจิตวิญญาณของตระกูลเสี่ยวเพื่อฝึกฝนและลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะมีความสามารถโดดเด่นเขาจะเปรียบเทียบกับเย่ฟู่เทียนได้อย่างไรสิ่งนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วในดินแดนว่างเปล่า ไม่ต้องพูดถึงในปัจจุบันเย่ฟู่เทียนเป็นที่นับถือของจักรพรรดิเซี่ยและเจ้าหญิงและข้อดีทั้งหมดอยู่ฝ่ายเขาเสี่ยวเซิงต้องต่อสู้กับเขาอย่างไร ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเมื่อเสี่ยวเชียนเหอและเสี่ยวเซิงออกจากวังใบหน้าของเสี่ยวเซิงก็มืดมนตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าข่าวลือนั้นน่าจะเป็นจริง หลังจากออกจากวังเสี่ยวเซิงรู้จุดจบของเขาการลงโทษอาจดูไม่มากนักแต่ในความเป็นจริงมันได้ทำลายอนาคตของเขาไปแล้ว พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1086 เจตจำนงดาบ เย่ฟู่เทียนกลับไปที่กระท่อมและบอกทุกคนเกี่ยวกับการพบกับราชินี ทั้งหมดจาก9รัฐต่างตกตะลึงราชินีเสี่ยวเป็นสิ่งที่แน่นอนถ้าเธอเพียงแค่สั่งให้เย่ฟู่เทียนจับมือของเขาจากเสี่ยวเซิงเธอจะไม่สามารถขยับเย่ฟู่เทียนได้เลย อย่างไรก็ตามในปัจจุบันราชินีกำลังเข้าใกล้อย่างนุ่มนวลเธอเพียงแค่ให้รางวัลเขาและไม่เคยพูดถึงอะไรเกี่ยวกับเสี่ยวเซิงนั่นจบลงด้วยความตั้งใจของเย่ฟู่เทียนที่จะฆ่าเสี่ยวเซิงโดยสิ้นเชิง แม้จะต้องการฆ่าเสี่ยวเซิงแต่ก็ยังยากกว่ามาก ราชินีได้มอบใบหน้ามากมายแก่เขาและให้รางวัลแก่ผู้คนในเก้ารัฐการกระทำของเธอในการชดเชยพวกเขาจริงๆแล้วเป็นการกระทำเพื่อให้พวกเขาไว้ชีวิตเสี่ยวเซิงเย่ฟู่เทียนไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ การสนับสนุนเพียงอย่างเดียวของเขาคือจักรพรรดิเซี่ยและเซียชิงหยวนแม้ว่าเขาตั้งใจจะเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านเสี่ยวเซิงเขาต้องการให้ทั้งสองคนสนับสนุนเขา แต่แล้วอีกครั้งทุกคนรู้ดีว่าตัวตนของราชินีเสี่ยวคืออะไรผู้หญิงที่รักของจักรพรรดิเซี่ยและมารดาผู้ให้กำเนิดของเซียชิงหยวน พี่น้องท่านคิดอย่างไรกับสิ่งนั้นเย่ฟู่เทียนถามพี่ชายใหญ่และพี่สามของเขา เธอจริงใจมากที่จะเรียกเจ้ามาประชุมถ้าเจ้าจะปฏิเสธข้อเสนอของเธอและตั้งใจจะเดินหน้าต่อไปกับเสี่ยวเซิงเจ้าจะดูถูกเหยียดหยาม นอกจากนี้ถ้าเจ้าจะรุกรานราชินีเสี่ยวเพียงเพื่อฆ่าชีวิตของเสี่ยวเซิงและสิ่งต่างๆยังคงพัฒนาจากที่นั่นจะไม่มีทางบอกได้ว่าจักรพรรดิเซี่ยและเจ้าหญิงจะไม่พอใจเจ้าหรือไม่ นักบุญดาบกล่าวกับเย่ฟู่เทียนว่าชีวิตของเสี่ยวเซิงมีค่าน้อยกว่านั้นเอาไว้คราวหน้าดีกว่า ข่าวที่กระจายไปทั่วสถานที่ดูเหมือนจะจงใจดึงโดยพวกจากอาณาจักรจักรพรรดิหลี่และไม่มีใครอื่นที่จะยุยงเจ้าให้ฆ่าเสี่ยวเซิงในที่สุดก็นำเจ้าไปสู้กับตระกูลเสี่ยวและราชินี มันเป็นเหตุการณ์ที่เสียเปรียบอย่างมากสำหรับเจ้าและพวกเขารู้วิธีดึงบางสิ่งที่คดเคี้ยวมากอย่างแน่นอนกูตงลิวกล่าวเสริมว่าเสี่ยวเซิงควรถูกลงโทษด้วยความตายสำหรับสิ่งที่เขาทำในการต่อสู้ของอาณาจักรที่ว่างเปล่า แต่แล้วอีกครั้งเขาต้องการฆ่าเจ้าเพราะความหึงหวงตอนนี้เส้นทางในอนาคตของเขาอยู่ในความโกลาหลด้วยเหตุนี้เจ้าจะทำให้เขารำคาญมากขึ้นด้วยการทำชีวิตของเจ้าเองให้ดีขึ้นไม่ต้องรีบร้อนแล้ว วิธีการฝึกฝนใดๆในโถงทองคำแห่งดอกบัวถ้าเจ้าต้องใช้เวลาในการเลือกอย่างจริงจังคงจะมีค่ามากกว่าชีวิตของเสี่ยวเซิงมากมีอะไรจะปฏิเสธไหมได้ยินเสียงและเย่ฟู่เทียนหันไปพูดกับผู้หญิงที่เดินเข้ามาจากนั้นเขาก็เรียกยาย่า สิ่งที่เสี่ยวเซิงทำนั้นเกี่ยวข้องมากกว่าแค่เย่ฟู่เทียนเพียงคนเดียวดังนั้นจึงไม่ใช่สิ่งที่เขาจะตัดสินใจได้ง่ายๆด้วยตัวเขาเองอย่างไรก็ตามในปัจจุบันดูเหมือนว่าไม่มีใครเห็นด้วยกับเขาในการต่อต้านเสี่ยวเซิง แม้แต่ยาย่าก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาเข้าใจโดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าถ้าเขายืนกรานที่จะฆ่าเสี่ยวเซิงก็หมายความว่าเขาปล่อยให้อารมณ์ของเขาพูดแต่ถ้าเขาชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียจริงๆมันก็ชัดเจนว่าชีวิตของเสี่ยวเซิงนั้นไม่คุ้มค่า มีวิธีการฝึกวิชาดาบในห้องโถงทองคำของดอกบัวที่เรียกว่าสูตรดาบไต่ส่วนวิธีการฝึกฝนวิชาดาบนั้นเหมาะสำหรับนักดาบทุกคนและคล้ายกับวิธีการฝึกฝนของปรมาจารย์ดาบแห่งหลี่เหิน ในบางวิธีคัดลอกวิธีการและทำให้มันเป็น1 ใน 10และเจ้าสามารถทำให้มันเป็นสิ่งที่ส่งต่อในพระราชวังชีศักดิ์สิทธิ์ยาย่าพูดกับเย่ฟู่เทียน ตามนั้นเขาไม่มีอะไรจะพูดต่อเนื่องจากยาย่าพูดแบบนั้น นอกจากนี้ยังมีนักดาบจำนวนมากที่ฝึกฝนในพระราชวังชีศักดิ์สิทธิ์เพื่อเริ่มต้นถ้าเขานับคนที่อยู่เคียงข้างเขายาย่านักบุญแก้วหัวหน้าหมู่บ้านชินจวงอูเฉินอูซางปีศาจดาบซือเชียนโจและคนอื่นๆบางคนล้วนเป็นผู้ฝึกตนศิลปะแห่งดาบ พระราชวังชีศักดิ์สิทธิ์ขาดวิธีการฝึกฝนพลังในทางของดาบ จะต้องมีวิธีการฝึกฝนอื่นๆอีกหรือไม่เย่ฟู่เทียนจึงถามยาย่า ถ้าเจ้าเห็นเจตจำนงแรกหวงติงที่ชั้น8อย่าลังเลที่จะรับมันข้าไม่รู้เกี่ยวกับคนอื่นๆมากนักแต่เนื่องจากตอนนี้เจ้าสามารถมาและไปได้ตามต้องการเจ้าจึงสามารถใช้เวลาและดูวิธีการฝึกฝนได้ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าอันไหนมีประโยชน์ยาย่ากล่าว เย่ฟู่เทียนพยักหน้าที่จริงมันค่อนข้างยากที่จะเลือกเพียง10เพื่อส่งต่อเป็นมรดกเขาต้องเข้ารับการฝนจากคนรอบข้างก่อน ผู้คนรอบๆตัวเขาทั้งหมดล้วนเป็นคนที่ติดตามเขาผ่านหนาและบางก่อตั้งรากฐานของพระราชวังชีศักดิ์สิทธิ์ถ้าเขาต้องเลือกวิธีการฝึกฝนที่จะส่งต่อเขาจะต้องคำนึงถึงความต้องการของพวกเขาเป็นธรรมดา พระสมุทรดาบไต่ซวนจะเป็นประโยชน์สำหรับนักดาบสำหรับวิธีการอื่นๆเขาต้องใช้เวลาและเลือกอย่างระมัดระวัง สิ่งที่ข้าได้รับสำหรับหลัวฟานที่ภูเขาซวนจินั้นมีประโยชน์เพียงพอสำหรับข้าไม่จำเป็นต้องหาอย่างอื่นให้ข้าในการเดินทางครั้งนี้ของเจ้า หยูฉีพูดก่อนหลังจากเห็นเย่ฟู่เทียนมองดูฝูงชนเขาได้รับอนุญาตให้ใช้เพียง10วิธีเท่านั้นและวิธีใดๆที่เขาจะทำได้นั้นมีค่ามาก ฟู่เทียนไม่จำเป็นต้องพิจารณาความต้องการของทุกคนอย่างจงใจแค่เลือกว่าเจ้าคิดว่าทรงพลังที่สุดก็พอแล้วโตซานกล่าวเช่นกันเขาเองก็เต็มใจที่จะละทิ้งผลประโยชน์ของตนเองและพิจารณาพระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์ ถ้าความแตกต่างของพลังพิสูจน์ได้มากพอแล้วข้าจะเลือกผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่มีหากมีวิธีที่เหมาะสมกับพวกเจ้าบางคนที่นี่และวิธีการเหล่านั้นก็มีประสิทธิภาพเพียงพอในตัวของมันเองข้าก็ไม่เห็นเหตุผลที่จะไม่ใช้วิธีนั้นเย่ฟู่เทียนกล่าวตอบผ่อนคลายข้ารู้ว่าจะทำอย่างไร ถูกต้องทุกคนพยักหน้าเมื่อได้ยินสิ่งที่เย่ฟู่เทียนพูด เย่ฟู่เทียนมาที่วังของจักรพรรดิเซี่ยไม่กี่วันต่อมา เซียชิงหยวนเดินกับเขาหลังจากที่รู้ว่าเขามามุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของพระราชวังของจักรพรรดิเซี่ย พระราชวังของจักรพรรดิเซี่ยเป็นสถานที่ที่ใหญ่มากวังที่ปกคลุมไปด้วยหมอกและห้องโถงโบราณตั้งตระหง่านอยู่ทุกหนทุกแห่งแม้จะเคยไปที่นั่นมาก่อนแต่เขาเคยไปที่บ้านของเซียชิงหยวนเท่านั้นและไม่มีที่ไหนอีกแล้ว เขามาถึงสถานที่แห่งหนึ่งและเห็นบันไดหลายขั้นอยู่ข้างหน้าเขาเมฆปกคลุมท้องฟ้าของสถานที่นั้นราวกับสวรรค์บนดิน มีห้องโถงโบราณสีทองที่คล้ายกับดอกบัวบนขั้นบันไดเหล่านั้นและสถานที่นั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากห้องโถงทองคำแห่งดอกบัวซึ่งเป็นห้องสมุดของวังจักรพรรดิเซี่ยด้วย ไม่มียามอยู่รอบๆโถงทองคำของดอกบัวราวกับว่ามีใครมาและไปได้ตามต้องการแต่ทุกคนที่อยู่รอบๆรู้ว่าที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดในวังไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปข้างในโดยไม่ได้รับคำสั่ง เซียชิงหยวนพูดกับเย่ฟู่เทียนขณะที่พวกเขายืนอยู่หน้าห้องโถงทองคำแห่งดอกบัวมีหนังสือมากมายและทั้งหมดเป็นวิธีการฝึกฝนระดับนักบุญหาอะไรที่ต่ำกว่านั้นไม่ได้แล้ว เจ้าสามารถพูดได้ว่ามันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในอาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยไม่เพียงแต่เจ้าจะมีอิสระในการเลือกวิธีใดๆที่เจ้าคิดว่าเหมาะสมสำหรับตัวเจ้าเองเจ้ายังสามารถศึกษาวิธีการอื่นๆได้เช่นกันเปรียบเทียบและฝึกฝนต่อไป เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเขาเข้าใจโดยธรรมชาติว่าเขาจำเป็นต้องรวมความเข้าใจของตัวเองเข้ากับเส้นทางการฝึกเงาแห่งความว่างเปล่าที่เขาสร้างขึ้นนั้นเป็นส่วนที่รวมเอาความเข้าใจที่เขาได้พัฒนากลับมาในมหาสมุทรอันไร้ขอบเขตรวมถึงการฝึกฝนในการโจมตีก้าวสวรรค์ ความเข้าใจในสิ่งต่างๆของเขาเองยิ่งสำคัญยิ่งขึ้นหลังจากบุกเข้าไปในขั้นนักบุญ เข้าไปข้างในกันเถอะเซียชิงหยวนกล่าวและเธอก็เดินเข้าไปในโถงทองคำแห่งดอกบัวร่วมกับเย่ฟู่เทียนเธออยู่ที่จุดสุดยอดของขั้นปราชญ์และจำเป็นต้องบุกทะลวงสู่ขั้นนักบุญ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะฝึกฝนต่อไปด้วยการอ่านหนังสือมากมาย นอกจากนี้เธอสามารถให้ความเห็นบางอย่างกับเย่ฟู่เทียนได้เช่นกันเธอคุ้นเคยกับโถงทองคำแห่งดอกบัวเป็นอย่างดี เย่ฟู่เทียนหลงไหลในมหาสมุทรของวิธีการฝึกฝนที่วางไว้ตรงหน้าเขาอย่างรวดเร็วหลังจากก้าวเข้าไปในโถงทองคำแห่งดอกบัวดูเหมือนว่าเขาจะเสียเวลาไปกับการทำความเข้าใจเพิ่มเติมภายใน ในขณะนั้นเย่ฟู่เทียนมาถึงหนังสือแถวหนึ่งที่ชั้น7ของโถงทองคำแห่งดอกบัวพลิกดูหน้าวิธีการฝึกฝนที่มีอยู่ วิธีการฝึกฝนทั้งหมดที่มีอยู่นั้นมีความเฉพาะเจาะจงของความเร็วซึ่งเหมาะสำหรับผู้ฝึกตนที่ฝึกฝนพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ด้วยคุณสมบัติของลมและอวกาศส่วนใหญ่เป็นคาถาในระดับนักบุญซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์ในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างพิเศษมันเป็นหนึ่งในการฝึกฝีเท้า ฝีเท้าของซวนหยวนเย่ฟู่เทียนขมวดคิ้วกับชื่อวิธีฝึกสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับพระราชวังซวนหยวนหรือไม่ ว่ากันว่าบรรพบุรุษของวังซวนหยวนคือเหรินหวง เย่ฟู่เทียนเริ่มพลิกดูหน้าต่างๆมีการแนะนำฝีเท้าเบื้องต้นรอยเท้าของซวนหยวนถูกสร้างขึ้นโดยเหรินหวงแห่งซวนหยวนเมื่อหลายปีก่อนมันมีพลังที่น่าเกรงขามทำให้สามารถขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ด้วยก้าวเดียว มันสามารถหลอมรวมเข้ากับเส้นทางอันยิ่งใหญ่มันหายไปในรุ่นต่อรุ่นและไม่มีคำอธิบายโดยละเอียดว่าแท้จริงแล้วเท้านั้นมาจากไหน ฝีเท้าเป็นของตระกูลซวนหยวนหลังจากที่มันหายไปในหลายชั่วอายุคนพ่อของข้ารู้สึกสงสารที่เห็นมันจางหายไปจากประวัติศาสตร์ ด้วยเหตุนี้เขาได้รวมเอาความเข้าใจของตนเองเข้ากับบันทึกใดๆที่เหลืออยู่โดยตระกูลซวนหยวนและสร้างฝีเท้าของซวนหยวนสายพันธุ์ใหม่นี้เมื่อเทียบกับต้นฉบับที่สร้างขึ้นโดยจักรพรรดิซวนหยวนเมื่อหลายปีก่อน อย่างไรก็ตามเนื่องจากทุกคนพัฒนาความเข้าใจที่แตกต่างกันในการฝึกฝนของพวกเขามีสำเนาอยู่ในวังซวนหยวนเช่นกันที่พ่อของข้ามอบให้เซียชิงหยวนอธิบาย เย่ฟู่เทียนพยักหน้าถ้ามันเป็นสิ่งที่จักรพรรดิเซี่ยสร้างขึ้นเองมันคงเป็นสิ่งที่น่าเกรงขามอย่างยิ่งโดยไม่คำนึงถึง ความเข้าใจที่พัฒนาขึ้นโดยเหรินหวงจะไม่เป็นเรื่องธรรมดาอีกต่อไป เขาพลิกดูหน้ารายละเอียดแก่นแท้ของศิลปะและขยายพลังทางจิตวิญญาณของเขาไปยังม้วนหยกที่ด้านข้างเห็นร่างพร่ามัวยืนอยู่บนท้องฟ้าทันที ทุกย่างก้าวที่ร่างนั้นทำดูเหมือนจะสามารถทำลายชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนำท้องฟ้าลงมาได้ความแข็งแกร่งของขั้นบันไดประกอบเข้าด้วยกันเมื่อรวมกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่ เย่ฟู่เทียนสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่เกินขีดจำกัดของเขาและฝีเท้าก็เปลี่ยนไปหลังจากผสมผสานกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่สร้างภาพลวงตามากมายและทำให้ดูเหมือนของรูปแบบการต่อสู้ทำให้ผู้ใช้สามารถปรากฏในมุมใดก็ได้ตามต้องการทุกย่างก้าวยังคงน่ากลัว ถ้าฝีเท้าถูกรวมเข้ากับเส้นทางที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราบปรามและพื้นที่มันก็จะทำให้เกิดการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบในศิลปะทำให้สามารถป้องกันและบุกได้ในการเคลื่อนไหวเดียว แม้จะใช้เพื่อหลบหนีมันก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงพลังโจมตีที่น่าประทับใจเย่ฟู่เทียนรู้สึกสั่นคลอนหลังจากที่พลังวิญญาณของเขาถูกยกเลิก แม้ว่าจะเป็นศิลปะที่หายไปซึ่งจักรพรรดิเซี่ยสร้างขึ้นใหม่อีกครั้งแต่ก็ยังน่าเกรงขาม นี่ไงเย่ฟู่เทียนกล่าวเขาดูจุด1 ใน 10สำหรับฝีเท้าของซวนหยวน เย่ฟู่เทียนวางเท้าของซวนหยวนไว้ชั่วคราวและยังคงค้นหาวิธีการฝึกฝนอื่นๆกระบวนการอ่านใช้เวลาหลายเดือนจริงๆมีหนังสือมากมายเกินกว่าจะพบได้ในถงทองคำแห่งดอกบัวและหนังสือทุกเล่มมีความลึกมาก็หากเราต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจทุกวิธีการฝึกฝนจริงๆจะต้องใช้เวลานานหลายปีแต่ก็ยังไม่สามารถทำให้เสร็จได้ นับประสาอะไรกับการใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนดังนั้นในขั้นตอนต่อมามีหลายวิธีที่เขาไม่ได้ใช้มากไปกว่าการมอง เมื่อเวลาผ่านไปเขาได้เลือกวิธีการที่ทรงพลังมากมายเขาค่อนข้างไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรและออกจากการตัดสินใจในตอนท้าย เย่ฟู่เทียนเห็นเจตจำนงแรกหวงติงที่ชั้น8ศิลปะมี33ชั้น1ชั้นแข็งแกร่งกว่าชั้นก่อนถ้าใครสามารถฝึกได้ทั้งหมด33ชั้นคนคนนั้นก็จะสามารถฝ่าเส้นทางอันยิ่งใหญ่นี้ไปได้ นอกจากนี้เขายังค้นพบว่าเจตจำนงแรกหวงติงเป็นศิลปะที่น่ากลัวที่เซียชิงหยวนฝึกฝนมาก่อนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมยาย่าขอให้เขาหยิบขึ้นมา เห็นได้ชัดว่าเธอรู้ว่ามันจะทรงพลังขนาดไหนยิ่งพวกเขาฝึกฝนศิลปะต่อไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้น เจตจำนงแรกหวงติงเหมาะมากสำหรับการฝึกฝนของเขาและหยูเซิง เขาอ่านเล่มอื่นต่อไปโดยไม่หยุดและรีบไปถึงที่ที่พระสูตรดาบไต่ซวนอยู่ พระสูตรดาบไต่ซวนเป็นสิ่งที่ฝึกฝนหัวใจของดาบและบรรเทาเจตจำนงของดาบเขาขยายพลังจิตวิญญาณของเขาไปยังม้วนหยกของสูตรดาบไต่ซวนและพบว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่อื่นทันที ดาบมีอยู่ทุกหนทุกแห่งในนั้น ดาบแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่โปรยปรายลงมาและหลอมรวมเข้ากับเจตจำนงของเขาดาบผสานกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่และเสกเจตจำนงดาบที่แตกต่างกันของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ มีร่างที่น่าเกรงขามอย่างยิ่งยืนอยู่สูงในความว่างเปล่าซึ่งโบกมือไปมาและดาบก็ปรากฏขึ้นดาบทุกเล่มเป็นรูปแบบของดาบเมื่อดาบถูกยิงฟ้าและดินก็สั่นสะเทือน ในขณะนั้นเย่ฟู่เทียนรู้สึกราวกับว่าเขากำลังร่ายดาบไปทั่วตัวเขาต้นไม้โลกในวังแห่งชีวิตของเขาแกว่งไปแกว่งมาดาบดูเหมือนจะเริ่มพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง มันดำเนินต่อไปจนกระทั่งวังชีวิตทั้งหมดของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเจตจำนงของดาบ